เดี๋ยวแม่ค่อยมารับนายมวย
เฮ้ยแม่ตำรวจ
ตักแล้วเหลาแต่ถ้ามันถามว่าไปไหนไม่ต้องบอกนะ
ใช่เหรอแม่
เออไม่ต้องบอก อ่าจอดก่อนครับจอดก่อนครับถอดดังมันนี้จอดก่อนน้องจอดก่อนเอาดับเครื่องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาตรวจค่ารถได้ไหมอะครับพอพอดีว่าแมมเคฟนี่ แกไปไหนกันครับ ไปตุลาครับแมมแมมข้อนะครับคุณตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวรถไม้ตรวจเลย จะไปตุลาได้กันครับ บอกไม่ได้จริงๆค่ะคุณตำรวจแต่ว่าเดี๋ยวแมมเสร็จธุระปุ๊บแมมมามานี่เลยแมมไม่นี่แมมแมมซาบ้านเลยค่ะ ไม่ได้ครับพันนี้มีพิรุธอย่างแรงนี้ตามก็ไม่บอก ไปโรงพักว่าผมว่ากับมันนี้ไป
ทำเพื่อแม่ทีนี้ตำรวจให้ไปโรงพัก
ถ้าไปโรงพักกันไม่ทันแน่ เอาพันนี้วะเดี๋ยวแม่ลักหนีไปก่อนนะแล้วก็มึงรอที่นี่แหละเดี๋ยวพอเสร็จธุระปุ๊บแม่มาเสียค่าปรับ
แล้วหมวยไม่หานอยู่เลยคนเดียว
แล้วมึงขี้ขาดไรเล่าตำรวจก็มาทำไรแม่ นะเดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ เออมึงรอที่นี่แหละเดี๋ยวไม่ทันนู้เดี๋ยวก็เอาหมดเลย ไปเดี๋ยวแม่นับหนึ่งสองสามแล้วแม่วิ่งด้วยนะ มึง มึงมึงอย่าทำมีพิรุธนั่น เอาปันเรือตกลง หนึ่ง สอง สามไปก่อนเว้ย เอาเดี๋ยวแม่ค่อยมารับนายมวย ใส่นุ่มแมงไปไหนแล้วนุมีพิรุธนะมึงกับแม่มึงนะ
มีพิรุธอะไรคะ
แล้วใส่ไม่บอกว่าไปไหนนุ ไม่อยากบอกใครทุกคนเออกลัวเพื่อนจะเอาหมดเสียก่อนเพราะตอนนี้ห้างซาไทยเขาฉลองชัยหกสิบสองปีจัดสินค้าราคาหกสิบสองบาทมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกใช้ตั้งแต่หน้าห้างไปถึงชั้นสี่เลยทุกคนเออมีสินค้าคุณภาพมากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องสำอางรองเท้าผู้ใหญ่เสื้อผ้าและรองเท้าเด็กของเล่นแต่ที่ทุกใจแม่บ้านแบบแม่มต้องขึ้นมาชั้นสี่เพราะเป็นสินค้าที่แม่บ้านแบบเราต้องซื้อต้องใช้ทุกวันทุกคนเออไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างห้องน้ำข้าวสารอาหารแห้งขนมนมเนยทิชชู่สบู่ยาสระผมเอาเป็นว่ามีครบจบที่จันทรีก็งานตราไตตาวังเลยทุกคนเออนอกจากห้างซาไทยตาวังก็ยังมีห้างซาไทยพลาซ่าชั้นหนึ่งและซาไทยถุงส่งกันไกลที่ไหนแค่ไปที่นั่นนะทุกคนซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าถ้าซื้อสินค้าครบห้าร้อยบาทรวมบินได้เอามาแลกคูปองชิงโชคหนึ่งใบลุ้นรับรางวัลที่หนึ่งมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสัปดาห์ละหนึ่งคันรางวัลที่สองสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงสัปดาห์ละหนึ่งเซนรางวัลที่สามบัตรกำนันมูลค่าสามพันบาทสัปดาห์ละห้ารางวัลเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงเจ็ดกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะทุกคนซาไทยฉลองชัยหกสิบสองปีหกสิบสองบาท แล้วไซนี่ไม่บอก อีไปไหนไซไม่บอก
แล้วเราแม่ไม่ให้บอก
พันนี้เดี๋ยวมึงกูขังไว้ในร่างสักคืนเอาเว้ยนอนร่างสักคืนเอาเว้ย
ไม่ไม่เอาค่ะคุณตำรวจ
แล้วมึงบอกมาดิว่าแมงไปไหนเนาะ
แล้วแม่แค่แค่ไปซาไทย
ไปทำอะไร
แล้วซาไทยเขาครบรอบหกสิบสองปีเขาลดเหลือหกสิบสองบาท
อ๋อเหมือนกับที่เขาจัดปีแล้วเนอะ
อืม
จัดแม่มึงนี่นะขี้ชิดอันแต่มันบอกกระจอบนี่
แล้วแกเสี่ยวตัวนี้ไปกันเลย เออวะ
ลูกมวย
เอาปลาข้อ
ทำได้ลูกกัน
ปอกแตงเลย
แล้วปอกแตงใครก็ปอกป่านนั้นแล้วลูก
แล้วเขาปอกเพื่อปลาข้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าก็ปอกให้มาลูกมาแต่ไม่เคยปอกแตงฮะ
ไม่เคย
เลยแม่มาได้ไม่ร้อนมั้งเออ นี่ตัวมาจากไหนลูกนี่แตง
แม่ซื้อมาแต่ลาดเลยก็ว่าเช้า
โอ้ยลูกใหญ่ต้มนะเอาแล้วไม่แดงอะลูก
แล้วแต่งเรื่อง
เอาแต่งเรื่อง
อืม
โอ้ยน่ากินนะ แล้วแม่ไปซื้อรัดไหนอะลูกฮะ
ลาดมันพูดแต่ว่าเช้า
เห็นปลาไปไม่ไม่พบไม่พบได้วะ อีไปซื้อแตงกันเลยอะไรกว่าเช้าวัน แต่ว่าไม่มีในลาดเห็นปลาเดินเลยต่างลาดแล้ว
ลูกสุดท้ายไหมอ่ะ
โอ้ย โอ้แต่งเรื่องนะ
อืม
น่ากินปรือ จะปลากว้านใส่จานให้เลยไหม
ควันเลยก็ได้ปะทำไมควันไม่เป็น
แล้วแม่ไม่ร้อนมั่งนายแม่นี่ เอ๊
เสียงจังนะปะข้อ
แล้ว ปลาเด็กนู้นปลาปลูกแตงอยู่เลยลูก
ต้นปลูกแตงอ่ะ
มัน อืม ไม่รู้ว่ามันไม่นะ เด่นแสไม่เสร็จแตงสีแดงอะลูก
แม่เลยแกอยากกินแตงเรื่อง
อ่าไออันนี้เสร็จแล้วลูกเอา ชิมแน่ด้าน ว่านไหมลูกอืมรัด
อืม
ว่านไหม
หวาน แล้วป้าไม่ชิมเหรอ
เออป้าไม่ชิมกันลูกเอ้ย ยังไม่อยากก่อน อืม นี่แหละลูกเลไปตาว่าก็ป้าบันปือ
แต่ เดี๋ยวชิมแล้วตาปลาครับอัน ปลาอุราควาดนายมุ้ย
ไม่ปื้อไม่ปื้อลูก ป้ายังไม่อยากที อืมเต็มพอดีนะลูกนะ อ่า เอา นี่ป้าไปแช่ตู้เย็นก่อนเลยลูกโรย เดี๋ยวนี้ป้ากับป้าไปแช่ตู้เย็นก่อน
ฮะ เอาเอาไปไหนนะ
ป้าป้าไปแช่ตู้เย็นก่อนเลยลูกพอพอแช่ตู้เย็นถึงกับแรงมันจะร้อยร้อยว่าเดิมจานลูกเออ
เดี๋ยว เดี๋ยวอันกล้องแม่ไม่
เดี๋ยวนั้นละป้าป้าให้แล้วเต็มแล้วลูก อันนั้นแมงวันนั้นวีมั้งได้ จะป้าลบก่อนนะลูกนะ
เอา
อะไร
เร็ว เดี๋ยวนี้ของแม่เบอร์ปะข้อ
เดี๋ยวนั้นละป้าป้าให้เร็วลูกเป่าจ้าไม่ชิมกันเดียวว่าเออให้แบ่งเถาๆกันเลย อันนั้นเอาไปไว้ไหม เนี่ยแต่เดี๋ยวบอกว่าปลาขาปลาก็ลิ้นให้เลย ปลาก็ลิ้นให้ปลาก็ก็สิงนึงนะ นี่นี่เก็บเก็บกัน ถึงลูกป้าเป็นแล้วไหมทีนี้ เออเนี่ยก็ป้าแบบนี้แหละป้าแต่ไม่เล็ดไปก่อนไปลูกม้วยจะปลารับก่อนพวกปลากล่าวอยู่
ไอ้ไรวะปะคอ เอาไปตั้งขึงหน่วย แม่ด่าแล้วตัวเดียว
กูใช้มาเก็บผ้าตั้งนานแล้วมึงนั่งทำอะไรเลยมึงรอแดดจากดวงจันทร์เหรอ
รอแดดจากดวงจันทร์ก็เหมือนรอวันให้เขามารักเลยแม่เออ
ไอะไรมึงเรา
ก็ไม่มีทางไงแม่
เออแล้วมึงก็รู้นี่ว่าไม่มีทางที่ดวงจันทร์จะมีแดดแล้วใจมึงยังไม่เก็บผ้านี่
เออแล้วเดี๋ยวตาเดี๋ยวหมวยเก็บให้ไปนั่งเฉยๆตาแม่
เจ้าเถียงคำไม่ตกฟากเดี๋ยวกูใช้ท่าองค์บากจัดการทีหลาวเดี๋ยวตา
ไอ้ไรท่าไอ้ไรท่าองค์บาก
เดี๋ยวกู ขึ้นบนนู้นโดดเขาลอยมา ปักบนหน้าอกมึงเลยเดี๋ยวตาเถียงกับแม่
ทำได้กันเนอะ
เปลี่ยคอ ไปเก็บผ้านุ่มไม่ไรหวันเหรอ
แล้วเดี๋ยวตาเดี๋ยวหมวยค่อยเก็บแล้วแม่เดือดร้อนอะไรเอ่ะ
แล้วต่อเดี๋ยวน้ำค้างเลยหมวยป้าเอือดหลาวเลย
แล้วหมวยเห็นข้าลุยนี่คนตากผ้าหัวค่ำมัน
ก็ตากในที่ร่มนู่นๆเลยแต่บ้านเรา มึงนี่ขี้คลานจริง กูสาซักให้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวหมวยเลื่อนผ้าไปที่ร่มก็ได้แต่เดี๋ยวนู้นใต้หลังคานู้น
เออแล้วแต่มึงแหละถ้ามึงคิดว่าเลื่อนเรามันง่ายกว่าเก็บผ้ามึงก็เลื่อนเลย โม่เหมือนพ่อมึง ขี้คลานเหมือนเลือด โอ้ยครบเบิดแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ก้อยคุณคุณ
<coughs> นี่ ร้านเอกและคนก็เปิดใกล้เอ่อเป็นทางการแล้วไหม
เปิดแล้วครับป้าเปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาครับตอนนี้เปิดเต็มรูปแบบเต็มทางการเลยครับ
โอ้ถึงถึงลูกเอกลูกเอกอยู่ไหม
วันนี้พี่เอกไม่อยู่ครับผม
ไม่อยู่อะ
มันครับแบบ
พอดีว่าปลานี่เป็นเป็นเป็นปลาของลูกเอกเลย
อ๋อ นี่ป้าพี่เอกเหรอ
ใช่
อ๋ออันนั้นว่าใจหน้าคุณ
ถึงปลาวะ หน้าหน้าขุนคุณไหมหน้าขายลูกเอกนะ
หน้าคุณจัง เหมือนก้นเลย
กับปลาคนเลย
อ๋อก้นอย่าขี้ยกนะว่าเป็นก้นนะ
<laughs> ใช่ปลาคน จริงลูก
ขี้ยกไหม
ไม่เคี้ยว
เออเป็นก้น
แล้วถึงแล้วถึงทีนี้มีมีตำมียำอะไรแบบนั้นไหม
มีตำแซลมอนเล่าตะเลเล่าแซลมอนตำห้อยแกงอู้ยังตุกรูปแบบเลยป้าแล้วเมื่อกี้กินอะไร
นั่นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาไปตั้งกินนะแต่ว่าแต่ว่าลูกเอกเขาไม่ใช่คอยคิดตังค์เลยกับปาน
ได้ได้ พี่เอกมากินลองกินเลยไปนะนะ
ใช่
ได้เดี๋ยวผมโตพี่เอกเดี๋ยวกันแป๊บนึงนะครับ
ไม่ต้องโทรก็ได้ปลาโทรเร็วก็เดียว
โตแล้ว
เออปลาโทรเนี้ยปลาโทรเพิ่งวางบ่อวางถ้าถึงปลามาทีนี้
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ต้องโทรก็ได้
ไม่โตแล้วคิดอ่ะ
ไม่ต้องไม่เดี๋ยวเดี๋ยวรับกวนแกเดี๋ยวแกขับรถขับไร
โอเคครับป้างั้นเจนข้างในเลยครับ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสั่งข้างในนะ
ได้ได้ได้มาเร็วครับป้ากล้องเตะรังมาตึ้งเต็มเลย
โอ้มือเร็วนู่นนะ
นี่
โอ้ยน่ากินเป
เอาไปเลยตำห้อยแข้งไล่บัว
โอ้นี่ตำอ้อยแข็งไรบัว
ไอ้นี่ส้มตำไทย
โอ้น่ากินเปนะลูกเบานะ
เหล้าทะเล
โอ้ย
ไอ้นี่เหล้าแซลมอน
อืม
นี่ตำปูปลาร้า
โอ้ยจ้ะ
อันนี้ข้าวเหนียว
เหนียวนี่เหนียวแถมกันเนอะ
เอาเร็วเบอร์เต็มทุกอย่างป้าเลยป้าว่าพี่เอกมากินไหมจ๊ะ
อ๋อ ป้าลืมเลย
เดี๋ยวพี่เอกมาเดี๋ยวพี่เอกมา
ฮะ
เดี๋ยวพี่เอกมาครับป้า
อีมาแล้วเว้ย
กินป้างกินป้างกินดังสบายเลยครับป้าไม่เป็นไรครับ
แต่พี่เอ็นมาไปเอ็นมาไปก่อนเกิด
มันไปก่อนเทิดแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแกแกเข้ามาร้านก่อนเน้นว่ามาเลยร้านก่อนก่อนไปก่อนเทิดนั้น
อ๋อเข้ามาร้านก่อนแล้ว
มันครับป้าว่ากินได้เลยครับผมเชิญตามสบายเลยนะ
อีกเล็กคนเข้ามาป่าเดียววะ แค่กินก่อนว่าไม่เห็น วันนี้มากินข้องแซ่บๆที่ครัวเอกเล็กคนที่อำเภอทุ่งสงทุกคนเออตอนนี้ร้านก็เปิดเป็นต่างการแล้วก็เอามากินกันได้มีต่างอาหารตามสั่งยำแซ่บๆส้มตำลาบและยังมีโซนคาเฟ่หนังตากแอร์บายๆกันดูมาอุดหนุนกันได้ที่ครัวเอกเล็กคนนะทุกคนอำเภอทุ่งสงแต่ตอนนี้ป้าก็ข้อแคบกินก่อนเดี๋ยวพี่เอกเล็กคนมาตุกใจต่างแล้ว
เอาพี่เอก
เออ
เดี๋ยวป้าจะมากินข้าวกันละ
ปลาไหนเหล่ากูไม่ปลา
ปลาโก้อะไร
ปลาก้อไหนเหล่า
ปลาโก้เก้ดิมที่แดงงั้น
อ๋อมันไม่จ่ายปลากูอันนี้ก้อ
เดี๋ยวแกบอกว่าเป็นปลาเติ้นเติ้นจ่ายข้าวมากินข้าว
โอ้ยก้อแล้วเหล่ามันมันมันกินตุกเรื่อนเลยมันกินตุกลังเลยนี่จำใจเคยไปเปิดร้านอาหารตรงไหนเคยบ้านอยู่ตรงไหนมันกินตั้งปี
ไม่รู้จักก็ตกลง
ไม่รู้จักมันกินอะไรบ้างอะ
กินเหล้าตาลีส้มตำอู้ไล่ยาง
กี่บาทตั้งปี
สามพันบาท
เดี๋ยวก่อนฮักเลยมึง โอเคเอาแต่มึง
อย่าเติ้นไม่ใช่ อักไรแต่กูแล้ว
ก็เมื่อวานตอนสองทุ่มครับผมกำลังไลฟ์สดอยู่ ก็ เมียผมก็เข้ามาด่าผมในไลฟ์ครับ ก็เกิดบันดาลโทสะ ผมเลยเตะเข้าไปที่ลำคอครับแล้วก็ แล้วก็ ผมสอก สอกเข้าไปกลางหน้าผากทีหนึ่ง จากนั้นก็พ่อตากับแม่ยายก็พา ไปส่งโรงพยาบาลครับ ก็อยากขอโทษสังคมนะครับอยากขอโทษนะครับ
กินอะไรอยู่
มา